เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับดิฉันตะวันรุ้งวงสุวรรณกับการรายงานข่าวของชาวชุมชน Sima Asoke ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กิจกรรมวันเสาร์เข้าวัดฟังธรรมที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เป็นวิถีอันงดงาม ตักบาตรฟังธรรม มีผู้ร่วมฟังธรรม หนึ่งร้อยสิบ คน การที่พวกเรามาวัด มาถือศีล มาฟังธรรม มากินอาหารมังสวิรัติ เป็นการมาใช้หนี้เวร หนี้กรรม อยากให้ทุกคนพ้นทุกข์ได้จริง จะได้ไม่เป็นทาสของโลกกาม โลกอบาย โลกธรรม และโลกอัตตา วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน ค่ายอบรมเชิงปฏิบัติการ กสิกรรมไร้สารพิษ พิชิตความยากจน ไร้กังวลโรคภัย ใจกายเป็นสุขรุ่นที่สี่ โดยอาจารย์กระมลพรหมมาก ในค่ายนี้เป็นค่ายพิเศษที่จัดขึ้นสำหรับจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ที่มีความสนใจในด้านการทำกสิกรรมไร้สารพิษ หัวข้อการเรียนรู้ที่น่าสนใจ อาทิเช่น สอนการเจาะน้ำไผ่ เพาะเลี้ยงเชื้อจาวปลวกแบบแห้งและแบบน้ำ ทำปุ๋ยฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบ เอ็น พี เค การหมักขยะเปียกเพื่อทำปุ๋ยห่อหมกดิน เผาถ่านเพื่อกสิกรรม เป็นต้น ในค่ายนี้ยังมีการทำวัดเช้า ฟังธรรมก่อนฉัน และเข้ากลุ่มพบสมณะ ซึ่งเติมเต็มครบทั้งความรู้ทางวิชาการและทางธรรม จนกลายเป็นหลักสูตรกสิกรรมไร้สารพิษวิถีธรรมได้อย่างสมบูรณ์ กิจกรรมบำเพ็ญกุศลของน้องๆสัมมาสิกขา Sima Asoke ช่วงปิดภาคเรียน โดยมีท่านสมณะและชาวชุมชน พาบำเพ็ญกุศลเพิ่มในทุกๆวัน ติดตาข่ายป้องกันนกพิราบ ตากข้าวเปลือกจากนาโป่งแดง และตัดไม้ไผ่หนาม เพื่อไม่ให้ขยายไปยังเขตแดนผู้อื่น ค่ายสุขภาพพึ่งตน ตามหลักแพทย์วิถีธรรม หลักสูตร สามวันสองคืน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน โดยทีมงานจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม จังหวัดนครราชสีมา มีผู้เข้าค่ายทั้งหมด ยี่สิบ คน พร้อมจิตอาสา สิบ คน ค่ายนี้เน้นการเรียนรู้เชิงปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ร่วมกับการเรียนรู้วิถีชีวิตชาวชุมชน Sima Asoke เรียนรู้เทคนิคการดูแลสุขภาพ เก้า ข้อ หรือยา เก้า เม็ด มีการดื่มน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น รับประทานอาหารปรับสมดุล การแช่มือแช่เท้า พอกทา ประคบอบอาบน้ำสมุนไพร สอนล้างลำไส้ และยังได้รับธรรมะจากท่านสมณะ ในทุกๆวันตลอดการเข้าค่ายด้วย วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ทางชุมชน Sima Asoke ได้จัดโรงบุญ เฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราช ที่โรงเรียนบ้านเพชร ตำบลบ้านบิง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา บ้านท่านสมณะสร้างไทยปณีโต อาหารที่นำไปแจกคือ ก๋วยเตี๋ยว ขนม และขนมจีน ให้กับเด็กนักเรียน พร้อมทั้งทีมงานแพทย์วิถีธรรม ยังไปเล่นดนตรีและร้องเพลงให้กับเด็กๆฟังด้วย สร้างบรรยากาศดูคลึกครื้นอบอุ่น อิ่มกายอิ่มใจ มีความสุข ทั้งผู้ให้และผู้รับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวของชาว Sima Asoke สัปดาห์หน้า เราจะนำภาพการแจกโรงบุญ ห้า ธันวามหาราชของชาว Sima Asoke ให้ท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ